นะโมพุทธายะ ขอสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาวราศีมังกรนะครับ คลิปนี้ขอเปิดดวงเพื่อนๆ ชาวราศีมังกร เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าดวงเดือนนี้ของท่านเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ก่อนอื่นเนี่ยเอา เรื่องของตัวท่านก่อน บุญวาสนาบารมีของตัวท่านในเดือนนี้เป็นยังไงนะครับ ตอนนี้นะครับดาวพระเสาร์ที่เป็นดาวประจำตัวของท่าน เดินอยู่หน้าลัคนาในภพกดุมภะนะครับทายได้เลยครับว่าเดือนนี้เนี่ยท่านจะยุ่งอยู่กับเรื่องของการทำงาน การหาเงิน หาทองเป็นหลักเลยนะครับ เรียกได้ว่าเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่แห่งการทำมาหากิน เดือนแห่งการทำเงิน เดือนแห่งการสร้างรายได้ของตัวท่านนะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่เกิดในราศีมังกรเนี่ยเรียกได้ว่า ดวงหาเงิน ดวงขยันหาทรัพย์ ขยันหาโชค ขยันหาลาภ ขยันหา ผลประกอบการนะครับรู้ได้ไงว่าท่านขยัน ดาวเสาร์นะครับ เป็นดาวแห่งความอดทนและความขยันนะครับ แล้วยังไปอยู่ในภพของ เรือนของกระดุมพระนะครับ ซึ่งมีพระราหูเป็นเจ้าเรือนนะครับ เรียกได้ว่า ดาวประจำตัวของท่านเนี่ยเข้าไปอยู่ในเรือนของพระราหูนะครับ ก็ได้ตำแหน่งคู่มิตรนะครับ ดังนั้นเนี่ยเดือนนี้ท่านจะขยันหาเงินมากๆนะครับ ท่านจะรู้สึกว่าอยากมีรายได้เสริม อยากทำโน่นทำนู่นทำนี่เต็มไปหมดนะครับ ก็เอาเท่าที่ไหวนะ ยังไงเนี่ยดวงท่านแข็งแกร่งที่สุดใน 12 ราศีโดยพื้นฐานก็จริง แต่ว่า ตัวท่านเองเนี่ยก็ต้องอย่าลืมเรื่องนึงนะครับ ว่าเราก็เป็นมนุษย์นะครับ ดูแลสุขภาพด้วยเป็นกำลังใจให้นะครับ ในเรื่องของการงานก่อนนะครับ การงาน เดือนนี้นะครับ ก่อน วันที่ 10 นะครับ การงานเนี่ยถือว่ายังดีอยู่นะครับ บางคนก็บอกเอ้าจะดียังไง เพราะว่าดาวศุกร์เป็นประ จริงๆเนี่ยประเนี่ยคืออาจจะบอกว่าดาวกำลังน้อย แต่อยู่ในภพที่ดีนะครับภพที่ดีคือภพลาภะนะครับ ดาวพระศุกร์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยยังอยู่ในภพที่ดีอยู่นะครับ ก็คือ เป็น ภพลาภะนะครับ แล้วตรงเรือนนั้นเนี่ยก็เป็น เรือนราศีพิจิกนะครับ คือมีดาวพระอังคารเป็น เรือนคู่มิตรนะครับ เรียกได้ว่าถึงเป็นประแต่ก็ไปอยู่ในเรือนคู่มิตร ก็เรียกได้ว่าเรื่องงานเนี่ย จะมีงานเข้ามามากขึ้น แล้วก็มีคนสนับสนุนในเรื่องของการงานนะครับ แต่พลังของตัวท่านเนี่ยอย่าแผ่วนะ อย่าแผ่วด้วยตัวท่านเองนะ ถ้าท่านแผ่วด้วยตัวท่านเองนี่ ไปต่อยากเลยนะครับแต่ว่าถ้าท่านลุยท่านบอกเอาไหวสู้ไม่ยอมมีโอกาสนะครับที่เดือนนี้จะงานดีงานเยอะนะครับงานเข้ามาพอสมควรนะครับเพราะว่าเราต้องอ่านจากภพก่อนแล้วค่อยมาอ่านเรื่องมาตรฐานดาวนะก็ถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่มีงานดีงานเยอะนะครับแต่ว่าเรื่องรายได้เนี่ยก็อาจจะมีการต่อรองกันอย่างสมมติบางทีเราตั้งค่าตัวไว้เท่านี้นะครับก็อาจจะมีการต่อรองกันตามสไตล์คนทำงานทำธุรกิจอยู่แล้วนะครับก็ประมาณนั้นนะครับเรื่องของการงานเนี่ยถือว่า เราอย่า drop นะครับตัวเราเองเนี่ยอย่า drop นะเราต้องบอกตัวเองนะครับในเรื่องของปัจจัยภายนอกยังไม่น่าห่วงมากแต่ว่าตัวเราเนี่ยอย่า drop นะครับในเรื่องของการเงิน ตัวเราเนี่ยขยันหาเงินแต่เรื่องเงินเนี่ยดาวพระราหูที่เป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะเนี่ยไปอยู่ในภพสหัชชะนะครับก็ เข้าสังคมหา connection เป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่เพื่อนๆ การเข้าสังคมเพื่อหาเงินเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ว่าบางทีเนี่ยก็อย่า ใช้ไปกับเรื่องมัวเมามากเกินไปนะครับบางทีเนี่ยเรื่องการใช้เงินของท่านเนี่ยต้อง อดใจนิดนึงนะครับการเข้าสังคมการหา connection หากลุ่มเพื่อนที่อาจจะร่วมทำธุรกิจด้วยกันในอนาคตถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับอันนี้เห็นด้วยแต่ว่าบางทีเนี่ยเราเข้าสังคมบางสังคมเนี่ยโอ้โหดื่มกันโหดมากนะครับใช้เงินกันโหดมากดังนั้นเนี่ยท่านต้องเก็บเงินด้วยนะครับเพราะว่าพระราหูในตอนนี้นะครับอยู่ภพสหัชชะเนี่ยคือพระราหูเนี่ย โดยพื้นฐานเนี่ยเขาหมายถึงเขาชอบความรื่นเริงความบันเทิงอะไรพวกนี้อยู่แล้วก็ ต้องพยายามอดใจหน่อยนะครับเรื่องการเงินขอแค่ท่านอดใจได้พอละเรื่องการเงินนะขอแค่อดใจได้นะครับส่วนเรื่องความรักนะครับเรื่องความรัก ตอนนี้ดวงเรื่องความรักเนี่ยยังเรียกว่าไม่ค่อยเสียหายนะครับคนเกิดราศีมังกรใครที่ยังโสดนะครับก็ตัวท่านเองเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะครับตัวท่านเองเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาคุยนะครับเข้ามาคุยแบบ จริงจังบ้างนะครับอาจจะคุยขาจรบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับเรื่องการคุยเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดามากๆอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆคนไหนที่เกิดราศีมังกรไม่ต้องซีเรียสตรงจุดนี้นะในเรื่องของความรักนะครับในเรื่องของการคุยการเจรจาอะไรเนี่ยมีคนเข้ามานะครับส่วนของคนที่มีแฟนแล้วนะครับเดือนนี้เนี่ยบางทีแฟนของท่านเนี่ยกับตัวท่านอาจจะอยากเดินทางไปด้วยกันนะครับอาจจะอยากเดินทางท่องเที่ยวเดินทางไปทำนั่นทำนู่นทำนี่เยอะแยะไปหมดนะครับก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่ ท่านก็ต้องดูแล นะครับแต่ก็ดวงคนเกิดราศีมังกรยังมีข้อดีอีกนะครับนั่นก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับได้ตำแหน่งราชาโชคอยู่ในภพพันธุนะครับขอทายอย่างนี้แล้วกัน มีโอกาสนะครับมีเกณฑ์ที่ท่านจะได้บ้านนะครับได้รถได้ที่ดินได้ทรัพย์สินนะครับที่เป็น ทรัพย์สินที่มีมูลค่าสูงพอสมควรเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยถือว่าดวงชะตาของท่านตอนนี้ยังดีอยู่นะครับส่วนเรื่องของคำพูดเนี่ยก็หลังวันที่9มาเนี่ย เรื่อง คำพูดท่านจะพูดอะไรเนี่ยบางทีต้องระมัดระวังคำพูดตัวเองนิดนึงนะครับดาวพุธอยู่ในภพสุดท้ายของเรือนชะตาเนี่ยมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับเอาข้อดีก่อนข้อดีเนี่ยคือเป็นคนที่มีวาจาสิทธิ์นะครับพูดอะไรเนี่ยดีแต่ต้องระมัดระวังนะครับข้อเสียคือพยายามอย่าพูดอะไรที่มันรุนแรงเกินไปอย่าพูดอะไรสองแง่สองง่ามหรือมิได้สาระนะครับไม่เช่นนั้นเนี่ยมันจะเบียดบังมันจะลดทอนบารมีของตัวท่านเองดังนั้นเพื่อนๆที่เกิดราศีมังกรเนี่ยควรที่จะเลือกใช้คำพูดให้เหมาะสมนะครับจนกว่าจะถึงวันที่ 29 นั่นแหละนะครับพยายามปิดวาจาพูดให้น้อยจะดีกับตัวของคุณนะครับก็สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่สนใจคอร์ส ไพ่ยิปซีพื้นฐานนะครับก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับหรือเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่สนใจ ตั้งชื่อออกแบบลายเซ็นนะครับก็สามารถทักเข้ามาได้เช่นเดียวกัน นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่เกิดราศีเดียวกับเราและที่สำคัญเลยนะครับ ในเดือนนี้นะครับก็ ขออวยพรให้ท่านร่ำรวยอย่าลืมพิมพ์สาธุรับคำทำนายรับคำอวยพรกันด้วยนะครับ ก็สวัสดีครับใครสนใจเหรียญพ่อท่านเขียวรุ่นเศรษฐีเหนือดวง87 ปีทักมาได้เลยนะครับ ก็เหรียญประมาณนี้นะครับ โอเคแล้วก็อีกเหรียญหนึ่งนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ รุ่นบารมีคูณทรัพย์ใครสนใจก็ทักมาได้เช่นเดียวกันนะครับก็คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ